สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผม ก็ นี่ก็มีเทเลอร์มาขายครับผมวันนี้คลิปนี้ อยู่กับช่างต้นอีกแล้วครับ ก็ยังไม่เสร็จแล้วแต่ว่า เอ่อ คนสั่งทำอะเปลี่ยนใจครับ เปลี่ยนใจไปเอาหกล้อนั่นแหละ เปลี่ยนใจจากเทเลอร์อันนี้ไปเอาหกล้อครับ ยาวครับ ยาวเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวจะวัดให้ดู อ๋อกว้าง กว้างสองเมตรสามสิบนั่นเอง นี่ครับ เดี๋ยวความยาวกันหน่อย ยาวน่าจะยาวอยู่นะ ก็คือขึ้นรถแบ็คโฮขึ้น รถเกี่ยวได้เลย อุ้ย สี่เมตรตรงนี้ครับสี่เมตรนี่โอ้พอดีเลยตรงนี้สี่เมตร อ่าห้าเมตรพอดีครับนี่ครับที่คุยกับเอ่อ เอฟ ซี เมื่อคืนเนี่ย ว่าเออยาวห้าเมตรครับเนี่ย ปูพื้นก็เอาไปลาก แต่เขาจะทำพวกคอพวกเอ่อบันได ที่ขับขึ้น ถ้ามีใครสนใจนะก็ สามเพลาครับนี่ หกล้อหกล้อ เทเลอร์หกล้อ อีกอย่างนึงครับ นี่ครับ ราคา ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ครับเจมัวแต่คุยโทรศัพท์ เดี๋ยวแจ้งทีหลังครับราคาครับเอ่อดูดูงานไปก่อน งานดีครับ เป็นเหล็กรางน้ำอะตัวนี้เป็นเหล็ก เออหน้าสี่อะหกมิลอะ ตัวนี้หน้าสามหกมิลเหมือนกัน แข็งแรงแน่ๆครับ นี่ครับ ล้อนี้ไม่ใช่นะครับเดี๋ยว จะเป็นล้อใหม่ให้ล้อใหม่สามหกล้อเลย ใส่กระเบิกกระทะใหม่เลย จะได้ ขึ้นแบบสบายใจครับ แต่ตอนนี้ไอ้ตัวนี้ยังไม่ทำมันเนี่ย ไอ้ นั่นแหละ ขาพับมันอะ ถ้ามีลูกค้าจองก็จะทำให้เสร็จ แต่ตอนนี้ยังไม่มีครับ รีวิวขายก่อนแล้ว นี่ ก็ราคานี้จะบอกอีกทีนึงฮะ เพราะว่าเจ๊ มัวแต่คุยโทรศัพท์อยู่ครับ ก็งานก็ แจ่มเลยฮะไม่สูงมากครับพอดีเลย เอาไว้ลากรถอะไรเนี่ยไม่ต้องสูงมากหรอกแบบนี้แหละกำลังดีครับ ที่คุยกับเอ่อ เอฟ ซี เมื่อคืนเขามีไอ้ เอ่อรถเกี่ยวร้อยห้าอยู่พอดีเลยครับร้อยห้าเนี่ย เอาใส่พ่วงรถไถ รถไถลากปิกอัพก็ได้ครับ ทำคอเอาปิกอัพลากก็ได้ครับ หรือเอารถอะไรลากก็ได้ครับแล้วแต่สะดวก นี่ฮะ งานเชื่อมก็ เชื่อมหมดแล้วครับข้างใน เหลือแต่ปูพื้นทำบันได ทำคอมาตรงนั้นแค่นั้นเองจบ ทำสี เรียบร้อยเลย ก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวราคาจะแจ้งบอกเวลาคอมเมนต์ถามเลยครับเดี๋ยวคอมเมนต์จะเดี๋ยวจะคอมเมนต์บอกครับ ก็สวัสดีครับ